สวัสดีค่ะทุกคนเจอสายรุ้งอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะสายรุ้งจะไปรับน้องหมานะคะ ที่ฟาร์ม Little Dog นะคะทุกคน วันนี้เราแบบว่าคิดถึงหมาตัวหนึ่งซึ่งเราเคยไปแวะดูที่ฟาร์ม Little Dog นะคะ ทุกคนแล้วก็ ไปเจอหมาตัวหนึ่งพันธุ์ซามอยนะคะ ผสมสปิตนะคะอายุ2 เดือนค่ะ วันที่ไปอะค่ะ ก็ไม่ได้ตั้งใจไปหรอกพอดีพ่ออาร์มอะพาไปดูฟาร์มนะคะ แล้วก็ไปเจอหมาตัวเนี้ยค่ะ มันขี้เล่นแล้วมันก็หยอกรุ้งมากๆเลย ปรากฏว่าคิดถึงมันค่ะ ก็เลยจะแวะไปรับมันนะคะทุกคน
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบริเวณหน้าบ้านของฟาร์ม Little Dog แล้วนะคะทุกคน
บ้าน Little Dog โคราช
ก่อนที่เราจะมาถึงนะคะเราก็ได้โทรนัดหมายเจ้าของฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้เราจะมารับลูกชายค่ะ ลูกชายใหม่
ว่าเราจะมารับน้องนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ
ตื่นเต้น
เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของฟาร์มเขาต้องไปเปิดร้าน ขายอาหารสัตว์อีกด้วยนะคะ
ฝึกยังไงสวัสดีครับ
ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาถึงบริเวณด้านในแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ฝึกยังไง
ก็จะมีคุณตาคุณยายนะคะ
ดื้อ
ซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่เจ้าของฟาร์มนะคะ นั่งอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน สวัสดีทักทายนะคะ แวะชมน้องหมาตัวใหญ่นะคะ อยู่บริเวณหน้าฟาร์มค่ะสองกรงนี้เป็นหมาพันธุ์ ใหญ่มากนะคะ ทุกคนก็
ชีโร่
น้องก็รอคนใจดีนะคะ มารับน้องไปเลี้ยงนะคะ ตอนนี้เราถึงที่ ฟาร์มแล้วนะคะ
กินพุง
เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจดูว่าในฟาร์มนะคะ
ไหนชิโร่อยู่ไหนชิโร่
น้องๆเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้นะคะ
เขียวน่ะ
ชิโร่
เดี๋ยวเรียกลูกชายคนใหม่
จ้าจ้าเรียกกันครับ
จ้ะ ดูขี้ ตัวนี้กลับไปบ้านด้วยกัน เฮ้ยใช่ตัวนี้เหรอเหรอ
ตัวนี้แหละ
ชิโร่
ท่าทางได้ แม่สอน
มาอยู่ด้วยกันไหม ไปไหม
แล้วตัวอื่นล่ะ
ดูหน้าใหญ่กับเขา ไปไหม
ให้พี่เขาเช็ดตัวให้ก่อน
ไปไหมลูก
นู่นลูกติ๊กสอง
โอ้ยอย่างมอมไปตัวนี้ ตัวนี้ก็มอมเลย ว่าไง เออ ว่าไง มอมเลยตัวนี้ เออ ตัวนี้เหรอที่พ่อบอกตัวไหน
เนี่ยก็ดูดิ
ตัวนี้เหรอฟูฟูเนี่ยเหรอ
ใจดี แขกดีมั้ย
<laughs>
อันนี้ชิวาว่า
แล้วทำไมเอาคอไปรัดอยู่อย่างนั้นล่ะ
นี่เป็นชิวาว่าแบบ ชิวาว่าแบบไม่มีขนนะเนี่ย
เดือเห่าพอดีเขา น่ารักดูหน้าเขาอะ
โอ้โห
ไปอยู่ด้วยกันไหม ไปไหม ไปไหมลูก ไปไหม
พี่เขาก็มาเช็ดอึให้นะ
อ่า
นี่โตแล้วเนี่ย โตแล้ว นี่โตกว่าตรงโน้นอีก
เออ
อ้าวนู่นก็ใช่เนี่ยนั่นไง
ใช่ คือตอนนี้ค่ะลุงมารับ น้องหมานะคะ ตัวใหม่ เป็นพันธุ์ซามอยสปิตนะคะ ทุกคน ก็เป็นฟาร์ม Little Dog นะคะ อยู่แถว สหกรณ์ครูค่ะ เลย โรงงานเอสมานิดนึงค่ะ มาดูก่อนแล้วค่ะ หลายวันแล้ว ตอนนี้ก็ ถูกใจน้องหมาตัวหนึ่งนะคะ เป็น พันธุ์ซามอยสปิตผสมสปิตนะคะ ทุกคนมันน่ารักมาก มันขี้เล่น มันหยอก เราก็เลยคิดถึงมันนะคะ ผ่านไป 2-3 วันก็เลยตัดสินใจมารับน้องไป ดูแลดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ฟาร์มแล้วค่ะ ทุกคน เดี๋ยวกำลังเตรียมน้องอยู่นะคะ ทำความสะอาดน้องอยู่ เดี๋ยวเราจะเอารับน้องกลับบ้านกันนะคะ นะคะ ตอนนี้พี่เขาก็กำลัง ค่ะเนี่ยค่ะ ทำความสะอาดน้องอยู่ <laughs> ต้อนรับสมาชิกใหม่ ไปเป็นลูกอีกหนึ่งตัว <laughs> จะตั้งชื่อว่าน้องอะไรดี ตั้งชื่อไว้ว่าชื่อน้อง ชีโร่อะค่ะ ชีโร่ที่แปลว่าสีขาวอะ เขาน่ารักมากเลย เดี๋ยวจะพาไปฉีดยาด้วยนะคะ
พอตัวอื่น พอตัวอื่นเห็นพอตัวอื่นก็เลยอยากออกก็ร้องร้องอยากออก
ใช่
เวลามาดูหมาที่ฟาร์มจะเป็นอย่างนี้แหละเราก็สงสารตัวอื่นด้วย
ใช่ เราอยากจะดูแลทั้งหมด แต่เราคงจะไม่ไหว
เอาไม่ไหว
<laughs> ตัวอื่น
เขาจะรู้ว่ามีคนมาเขาจะได้ออก
มีคนมารับ เพื่อนเขาไปแล้ว บางตัวที่แบบ ยังไม่มีคนมารับไปดูแลเขาก็คงจะคิดถึงกันนะเนาะ
เขาจะเซ็งๆอยู่อย่างนี้แหละ
ใช่
จะเห่า
เดี๋ยวตอนนี้เตรียมน้องอยู่นะคะ โอ้อันนั้นต้นอะไรละมุดเหรอ ต้นละมุดต้นยังใหญ่ โหเต็มต้นดกมากเลยนะเนี่ย <laughs> มันก็จะเป็นรุ่นใหญ่
หนูตัวใหญ่นะลูก
รุ่นใหญ่นี่ อันนี้ประมาณกี่ปีพอ2 ปีไหม
ไม่รู้เหมือนกันก็โตแล้วล่ะเกินปีแล้วล่ะ
นี่เป็นรุ่นใหญ่
แต่หมาก็พันธุ์สายพันธุ์ใหญ่ แต่ตัวนี้หล่อว่ะ
แต่ก็มอมจ้ะ <laughs> เนาะ
อยากเล่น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 
<laughs>
ก็ไม่กัดเด็กกับเพื่อน
โอ้อยากออก ไปวิ่ง ดูดิอ๋อ มาแล้ว <laughs> ชิโร่ มา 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 แล้ว ติดพี่เขา มาแล้วเย
คิดว่าไม่เหม็นแล้วนะเรา
้
ไม่เหม็นแล้วนะ
เฮ้ย เอ๊ะ ยังไม่ได้เช็ดน้ำตาเลยอยู่ด้วยกันไหมลูก หล่อเลยเดี๋ยวซื้อปลอกคอให้ใหม่ ชีโร่ สวัสดีครับลูก
ไม่เหม็นแล้ว
<laughs> น่ารักนะ
อาบน้ำก็ไม่ได้ทำไงล่ะทีนี้
เดี๋ยวก่อนฉีดยาก่อนก็ได้ ใส่อันนี้ไว้ ดูขี้เล่นอันแหละ มานี่มามานี่มามานี่เร็ว
เออหน้าเหมือนกันอยู่หน้าคล้ายๆกัน
หน้าเหมือน กันเลย
จะดี
แบบเมื่อกี้
แชมพูแห้ง
แบบเมื่อกี้แป้งอ่ะเนี่ยพี่นะ
แบบเมื่อกี้ครับทดแทนการอาบน้ำ
อ๋อ ก็ดีนะมันเปื้อนอะไร
พอเรา
เออพวกไอ้พัน <laughs> ซนนะเราอ่ะฮะ เฮ้ย ชิโร่ ตอนนี้เราก็รับชีโร่มาแล้วนะคะทุกคน จะให้ชื่อว่าชีโร่นะ แปลว่าสีขาวนะ เดี๋ยวจะพากลับไปที่บ้านก่อนนะคะ หลังออกจากฟาร์มแล้วนะคะ คนขายบอกว่าอย่าเพิ่งเอาไปฉีดอะไรทั้งนั้น ให้ปรับตัวอยู่ที่บ้านสถานที่ใหม่ก่อน สัก7 วันค่ะทุกคน แล้วค่อยพาไปฉีดวัคซีนนะคะทุกคน ก็เพิ่งรับมาจากฟาร์มใหม่ๆ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ เหม็นมาก <laughs> เขาก็เลยโรยเป็นแบบ ไดแชมพูอะค่ะ เป็นแชมพูแห้งให้น้องมานะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ซามอยนะคะ ทุกคนซามอยผสมสปิตนะคะ ทุกคน อายุ2 เดือนนะคะ วันแรกที่ไปดูขาวกว่านี้ค่ะอันนี้วันที่3แล้วค่ะตัดสินใจไปรับน้องมา สีออกจะแบบครีมครีมเหลืองๆออกนิดนึงเดี๋ยวไปอาบน้ำน่าจะสดใสมากกว่านี้ ตัวน่าดูค่ะทุกคนตัวนี้มัน friendly ค่ะ ที่รับมาเพราะอะไรเพราะว่าเขาแบบขี้เล่นค่ะ เข้าหาคนดีแล้วก็ดูอารมณ์ดีค่ะ ดูอารมณ์ดีแล้วก็สดใสร่าเริงดี คือถูกโฉลกกันนะคะ พอเจอเขาก็วิ่งหา มุดหน้ามุดหลังเล่นสนุกสนานของเขาก็เลยติดใจคิดถึงกลับมาถึงบ้านคิดอยู่2-3 วันเอ๊ะจะไปเอาดีไหมพอดีคิดถึงเขาอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจไปรับมาเลี้ยงดีกว่า กำลังสนเลยค่ะทุกคน <laughs> แล้วกลับบ้านกันเนาะ <laughs> ตอนนี้พออาร์มแวะไปซื้อตะข่ายสำหรับมากันรั้วนะคะ กันหมาออกเนี่ย
โอ้ยถูกกว่าในห้างเยอะ
เท่าไหร่พ่อ
เมตรละ20กว่าบาท
เออ
พ่อเลยเอามา3 เมตรกว่า
เออ
ในห้างไม่ได้นะเนี่ยในห้าง70-80
กลับบ้านกันครับ เดี๋ยวพ่อแวะซื้ออาหารเม็ดสำหรับหมาเด็กให้น้องชีโร่ก่อนนะ อยู่ไม่สุขเลยดุกดิกดุกดิกเลยนะ ชอบหิวหิวหิวอ้า <laughs> กัดเขียนเลยขี้หมาอยากลง อยากลงเหรอลูก อยากลงอยากลงจะถึงบ้านแล้วลูก อยากลงอยากวิ่งหิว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 อ้าวกินกางเกงแม่ เดี๋ยวหาอะไรให้กินเนี่ยพ่อไปซื้อขนมให้กิน เดี๋ยวรอก่อนนะคะ ดีใจค่ะได้สมาชิกใหม่ ที่บ้านมีอยู่3ตัวนะคะ มีหมาไทย2ตัว ชิสุลูกดิกตัวหนึ่ง แล้วก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มเป็นตัวที่4นะคะทุกคน เห็นหมาแล้วแบบรู้สึกแบบรักนะคะ ก็เลยแบบว่า พอได้ไปดูแหละค่ะ ก็เลยรู้สึก ผูกพันก็คิดถึง กลับมานอนคิดอยู่วัน2วันค่ะทุกคน เพราะว่าตอนที่ไปดูที่ฟาร์มอ่ะ เขาวิ่งหยอกเราวิ่งเล่นกับเราอะค่ะ
ขึ้นมาหน่อยดิ
<laughs>
พี่ก็อยากรู้
นี่
น่ารักเชียว หน้าหวานจังเลย
ยิ้มด้วยอ่ะ
แต่เป็นผู้ชายนะ
อ๋อเหรอเป็นผู้ชายเหรอแต่เธอยิ้มนะ
ตัวผู้ ยิ้ม
ขอบคุณค่ะ
friendly มากค่ะ นี่กำลังตื่นเต้น ค่ะ น่าดู ด้วยความ friendly ของมันเลยนะ น่ะ ดูดีใจ โอ้เมื่อกี้ โอ้เออเออ
อะไร ไม่เอาไม่เอาไม่หึงน้อง ไม่หึงน้องไม่เอาไม่เอา ฟัง ฟังไม่หึงน้อง น้องมาอยู่ด้วยลูก น้องมาอยู่ด้วยห้ามหึง
ดู
ห้ามหึงไม่เอา ลูกติ๊กหลบเลยทีนี้
ไม่กลัว นี่มันเป็นหมาเรียบร้อยนะ เอออ่ะ เอาหยอกก็อีกเอา เอาหยอกก็อีก
เอายังฟัง
หยอกก็อีก <laughs> จะไปหยอกเขาอีกเอาเอา
ดุกดิกดุกดิกพอแล้วดุกดิกกระโดดขึ้นไปดูที่น่ะ
<laughs>
และวันนี้ก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับการไปรับน้องชีโร่นะคะ มาเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัว Sairung Family Channel นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวให้น้องชีโร่ส่งทุกคนเข้านอนนะคะ ขอให้วันนี้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ฝากติดตามชีวิตน่ารักน่ารักของน้องชีโร่ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ